ส่วนเรื่องของมาตรา 144 นะครับ 144 ซึ่งท่านวัดได้ปูพื้นฐานในเชิงของข้อกฎหมายแต่รายการนี้รายการอิสรภาพรายการที่ผมจัดอยู่ที่ไทยโพสต์นะหลายครั้งแล้วได้ปูพื้นเอาไว้แล้ว
ครับ อืม
ตอนนี้รอปปช.ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ถ้าถึงศาลรัฐธรรมนูญก็15 วัน
ครับ
ใช่ไหมคุณหมอ
จบเลยนะมันจะใกล้เคียงกันเลยนะ
จบเลยนะ
คือผมเชื่อว่าทุกอย่างประมาณสักกลางๆเดือนสิงหาคดีของนักโทษชั้น14คดีอุ้งอิงเพราะคดีอุ้งอิงตามกฎหมายเนี่ยตามพรบนะ เขาเรียกพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ใช่
วิธีพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญก็ให้เวลา60วันเหมือนกัน
60 วันเหมือนกัน
ก็ประมาณกลางๆสิงหาเหมือนกันนะ
กลางๆสิงหา คดี112
แต่12มันมีโอเคอุทธรณ์ อันนั้นไม่ว่ากัน
มันอีกมัน3ศาล
มัน3ศาลไม่ว่ากัน
อ่า
แต่ทั้งคดีชั้น14ทั้ง144
อ่า
แล้วก็คดีของอุ้งอิง
อ่า
ผมว่ากลางๆสิงหาไปแล้วน่าจะเห็นผลใกล้ๆเคียงกัน
โอ้โห
แต่144น่าสนใจมากที่สำราญ คือผมว่าการที่จะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้มันยาก ที่จะนำไปสู่ทางตัน
อืม
ด้วยหลักข้อเท็จจริงมันเกิดขึ้นยาก
อืม
แต่ผมเชื่อว่านี่มันเป็นดวงประเทศ มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองประเทศจึงทำให้ทำไมอุ้งอิงไม่อยากยุบสภา
อืม
ทำไมอุ้งอิงไม่กล้าลาออก แล้วทำไมคุณเซนปล่อยคลิปนี้ออกมา คือผมว่ามันเป็นดวงประเทศที่ทำให้เกิดเหตุการณ์พวกนี้เมื่อคุณเซนปล่อยคลิปออกมาปั้งปุ๊บกระแสประชาชนไม่พอใจ แต่นายกเองก็ไม่กล้ายุบสภาไม่กล้าลาออกเพราะกระแสตัวเองถูกข้อกล่าวหา
อืม
ว่าขายชาติ
อืม
นั้นการที่เขาไม่กล้ายุบสภาเขาไม่กล้าลาออกมันจึงทำให้ทุกอย่างมันถูกยื้อออกไป เมื่อทุกอย่างถูกยื้อออกไปมาเจอสถานการณ์ของศาลรัฐธรรมนูญและมาตรา144ของปปช.และอย่าลืมศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยไป
อืม
ภายใน15วัน
อืม
แล้วฝ่ายค้านก็ไม่ได้ทำหน้าที่
สมมุติทุกอย่างมันเกิดขึ้นในเดือนสิงหาสมมุตินะ
ครับ
ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้นะ
เป็นไปได้สูงนะ
อ้าวหนึ่ง ชั้น14สมมติคุณทักษิณโดน
ครับ
สิงหาคม
รัฐบาลก็จะหมดสภาพ ด้วยความเชื่อมั่น
ก็โอเคแหละผู้นำทางจิตวิญญาณโดน คุณคดี144 144มันแล้วแต่จะโดนในระดับไหนยังไงนะ ถ้าสวก็โดน
สสก็โดน
กรรมาธิการสสก็โดน
กรรมาก็โดนก็โดน
ครม.ก็โดน นะ และที่ท่านวัดพูดเอาไว้ แต่ยังมาไม่ถึงนะ เรื่องของสว ที่ อะไรนะคดีหัว
ครับ
ถ้าเกิดขึ้นอีกโอ้ยิ่งไปกันใหญ่ ที่คุณหมอบอกว่ามันไม่ถึงขั้นอะไรนะเมื่อกี้บอก ยังไม่ถึงขั้นสุญญากาศเหรอ
คือผมว่ามันเป็นความเสี่ยงดีกว่าคือท่านวัดพูดเองว่าอาจจะไม่ถึงขั้นสุญญากาศอันนี้อาจจะตีความในแง่ข้อกฎหมายแต่ผมว่าการเมืองมันมีหลายมิติ
อืม อ่า อ่า อืม
มันมีทั้งข้อกฎหมายที่หมิ่นด้วยกับอารมณ์ความรู้สึกของพี่น้องประชาชน เราไม่รู้ว่าเมื่อถึงวันนั้นถ้าประชาชนเกิดความรู้สึกว่ารัฐบาลก็พึ่งไม่ได้ สสก็พึ่งไม่ได้สวก็พึ่งไม่ได้ครม.ก็พึ่งไม่ได้
มันวิกฤตไปหมดเลย
มันจะวิกฤตไปหมด
ทีนี้โอ้โห
งั้นตรงนี้มันจะเป็นอารมณ์การเมืองผสม
ทุกองค์กรมันคล้ายๆมันกึ่งๆอัมพาตไปหมด
มันกึ่งๆใช่
อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่
อาจจะนำไปสู่ความเป็นสุญญากาศก็ได้
คือความรู้สึกประชาชนอาจจะต้องการให้เกิดการ reset ประเทศจริงๆก็ได้เราสุดที่จะคาดเดา
คำว่า reset ก็อย่าไปมองข้ามใช่ไหม
อย่าไปมองข้าม
reset
คือผมกำลังมองว่า
เราจะแปลว่ายกเครื่องอะไรทำนองนั้นเหรอ
ก็คือ เริ่มต้นใหม่จัดระบบใหม่
เริ่มต้นใหม่ reset
reset เริ่มต้นที่นับหนึ่งใหม่